สวัสดีค่ะวันนี้น้องกะเพราจะพาทุกท่านไปดูว่าในทวิตเตอร์ที่กำลังเป็นข่าวอยู่ในขณะนี้ เกี่ยวกับเรื่อง มีจุดๆไว้ทำไม เดี๋ยวไปชมคลิปกันนะคะ
สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ ประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ก็คงจะเป็นประเด็นที่มีการติดแฮชแท็กนะครับอันดับหนึ่งเลย นะฮะของประเทศไทยยอดตัวเลขก็คืนเดียวก็พุ่งถึง หกแสน แล้วก็เกือบทะลุถึงหนึ่งล้าน นะครับ แฮชแท็กที่ว่าเนี่ย ก็เป็นแฮชแท็กที่จกตคม นะฮะแล้วก็เป็นแฮชแท็กที่บอกว่ามีกษัตริย์ไว้ทำไม นะครับเหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นใน Twitter ฮะ เด็กวัยรุ่น นะซึ่งเข้าใจว่าตัวเองเป็นคนรุ่นใหม่ เป็นคนเก่งกว่าเป็นคนฉลาดกว่าคนรุ่นเก่าเนี่ย นะฮะไฟแรงซึ่งผมก็เคยเป็นมานะ ก็จะเข้าใจว่าตัวเองก็เก่งจริงๆแล้วคนตามหลัก อ่าเขาเรียกว่าตามหลักกายภาพ ตามหลักสติปัญญาแล้วคนยิ่งแก่ยิ่งฉลาดกว่านะแต่เด็กรุ่นใหม่ไฟมันแรงอยากจะทำนั่นทำนี่เพราะมันขาดประสบการณ์ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรในเชิงปรากฏการณ์ใน Twitter ฮะ มันเกิดปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากสุนัยจุลพงศธร เป็นสสของ อ่าฝั่งของทักษิณ นะครับ ซึ่งเป็นลูกน้องคนสนิทของทักษิณเนี่ย ซึ่งโดนข้อกล่าวหา หมิ่นพระบรมเดชานุภาพ ตามมาตราหนึ่งสองหลบหนีไปอยู่ยังต่างประเทศเนี่ยได้ยกประเด็นนี้ขึ้นมาและมาพูดโจมตีว่าเราจะมีสถาบันไว้ทำไม เราจะมีพระมหากษัตริย์ไว้ทำไมในยามวิกฤตไม่เห็นพระมหากษัตริย์ทำอะไรเลยไม่เห็นมาช่วยเหลือประชาชนเลย นะครับ ปรากฏว่า นะครับ ยังไม่ข้ามวันมั้ง นะฮะ ก็มี ท่านหม่อมเจ้าจุลเจิมยุคน เป็นหม่อมเจ้า นะครับก็ได้โพสต์ข้อความพร้อมส่งการช่วยเหลือ บอกว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด และทรงทราบถึงปัญหาอย่างดี จึงพระราชทานเครื่องช่วยหายใจจำนวนหนึ่งร้อยเครื่องอุปกรณ์ทางการแพทย์อื่นๆอันจำเป็นอย่างยิ่งในสถานการณ์เช่นนี้เพื่อช่วยชีวิตประชาชน ทุกสิ่งอย่างอยู่ในสายพระเนตรทั้งสิ้น <coughs> นะครับขอประสบนิกรคนไทยทุกคนสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณปกเกล้าปกกระหม่อม ขอให้โรงพยาบาลแพทย์พยาบาลเภสัชยากรนะครับนักเทคนิคการแพทย์และบุคลากรทางการแพทย์ และ การบริการสาธารณสุขทุกคนจงมีกำลังใจนะครับในการปิดทองหลังพระตามรอยเบื้องยุคลบาท พระบาทสมเด็จพระบรม ชนาถบพิตรนะครับภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรนะครับในการทำงานด้วยความเสียสละเพื่อชาติและส่วนรวม ขอให้ท่านจงมีกำลังใจและรับรู้ว่าพระบาทสมเด็จ พระวชิราวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงห่วงใยในการทำงานที่หนักและเสี่ยงอันตรายถึงชีวิตได้ ของบุคลากรทางการแพทย์ทุกท่าน ขอให้ทุกท่านจงปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างเต็มที่นะครับแคล้วคลาดปลอดภัยและขอให้ประชาชนชาวไทยจงปฏิบัติหน้าที่พลเมืองที่ดี ของประเทศในการช่วยเหลือให้ประเทศและตนเองก้าวข้าม พ้นวิกฤตครั้งใหญ่ในครั้งนี้ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนะครับ ที่ทุกศาสนิกชนต่างนับถือ ขอดวงวิญญาณ และบุญญานุภาพแห่งองค์บูรพมหากษัตริย์ธิราชเจ้าทุกพระองค์และขอพระราชบารมีและ มหากรุณาธิคุณแห่งพระบาทสมเด็จ พระบรม ชนกกาธิเบศรนะครับภูมิพลอดุลยเดช <coughs> นะครับสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะครับ แล้วก็ได้โปรด คุ้มครองปกป้องปวงชนชาวไทย ใน พระราชอาณาจักรนี้ ให้ฝ่าผ่านพ้นวิกฤตโรคภัยในครั้งนี้ ไปอย่างราบรื่นโดยทั่วกันนะครับเราจะร่วมกันให้กำลังใจกันและกันเพื่อให้พ้นภัยพ้นโรคในครั้งนี้ก็ลงนามโดยหม่อมเจ้าจุลเจิมยุคลนะครับ <coughs> นี่คือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น นะครับปรากฏการณ์หลักเนี่ย มันมาจากอะไร มันมาจากสุนัยจุลพงศธรนะซึ่งเป็นคนของพรรคการเมืองของฝั่งทักษิณนั่นแหละ นะครับที่ปลุกกระแสนี้ขึ้นมา ทำคลิปปลุกกระแสเราจะมีกษัตริย์ไว้ทำไมทำไมกษัตริย์ไม่มาช่วยอะไรเลย <coughs> อธิบายให้หุ้นส่วนฟังนะจะได้เข้าใจตรงกัน ประเทศไทยหลักการปกครองชื่อว่าระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข หรือ ตามหลักรัฐศาสตร์เรียกว่าระบอบราชาธิปไตยมิใช่ระบอบประชาธิปไตยนี่คือสิ่งที่ทุกท่านควรรู้ ระบอบประชาธิปไตยกับระบอบประชาธิปไตยต่างกันอย่างไร ระบอบประชาธิปไตยมีประธานาธิบดีเป็นประมุข ระบอบราชาธิปไตยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข ใกล้เคียงกันแต่ต่างกัน ต่างกันตรงที่ว่า ระบอบการปกครองในระบอบราชาธิปไตยนั้น พระมหากษัตริย์ จะทรง พระกรุณาโปรดเกล้าแต่งตั้งนายกรัฐมนตรี หลังจากมีการเลือกตั้งตามรัฐธรรมนูญให้นายกรัฐมนตรีมีหน้าที่บริหารจัดการประเทศมิใช่ พระมหากษัตริย์เป็นผู้บริหารประเทศ วาทกรรมที่ใช้กันเขาเรียกว่าปกเกล้าไม่ปกครองอันนี้คือราชาธิปไตย ส่วนระบอบเดโมแครซีหรือระบอบประชาธิปไตย ประชาชนเลือกประธานาธิบดีแล้วให้ประธานาธิบดีบริหารประเทศการปกครองจึงแตกต่างกันนะเด็กรุ่นใหม่ที่ไม่รู้ควรจะรู้หลักนี้เขาเรียกว่าปกเกล้าไม่ปกครองนะครับ นี่คือหลักการบริหารของไทยการบริหารของไทยตอนนี้ เกิดวิกฤตโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ใช่ไหมใช่เกิดขึ้นเฉพาะที่ไทยหรือเปล่าไม่ใช่เกิดขึ้นทั่วโลกเริ่มต้นที่ไหนเริ่มต้นที่ประเทศจีนโดยเป็นการต่อสู้กันระหว่างมหาอำนาจ ระหว่างสหรัฐอเมริกากับจีนจึงเปิดหลัก ที่ชื่อว่าชาตินิยมโดยมีวาทกรรมที่ชื่อว่า American First โดยมียุทธการสามยุทธการสงครามอาวุธสงครามทางการค้าและสงครามไวรัสที่เหลือเป็นภาคปฏิบัติการ นะเราต้องเข้าใจหลักนี้ก่อน พอเข้าใจหลักนี้ปุ๊บ สิ่งที่ตามว่ามันมีพระมหากษัตริย์ไว้ทำไม นะครับที่จุนัยจุลพงศธรบอกทำไมไม่ทำตรงนั้นไม่ทำตรงนี้ คือสิ่งที่ พระมหากษัตริย์ทำเนี่ย หน้าที่โดยหน้าที่เป็นหน้าที่ในการบริหารจัดการเป็นหน้าที่ของนายกรัฐมนตรี ซึ่งรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีทำไปแล้ว หนึ่ง นะครับประกาศปิดในสถานที่สำคัญสถานที่มีการชุมนุมชนมีการชุมนุมคน นะครับห้างสรรพสินค้าเป็นเฟสที่สองยกระดับขึ้นมาดูตัวเลขการแพร่ระบาดนะครับเพราะในประเทศจีน นะครับในเกาหลีใต้ ใน ฮ่องกงเริ่มมีการแพร่ระบาดในระลอกที่สองก็ยกระดับมาเป็นขั้นเป็นขั้น การช่วยเหลือ บุคคลที่สุ่มเสี่ยง นะครับ ก็รักษาก็ไปตรวจฟรีคนป่วยก็รักษาฟรี นะครับ คนที่ตกงานหรือได้รับคำสั่งให้หยุดงานจากภาครัฐ ก็ไปรับเงินเดือนครึ่งหนึ่งนะครับ จากประกันสังคมแล้วอยู่บ้านเฉยๆนี่คือสิ่งที่ทำไปแล้วแล้วก็เตรียมโรงพยาบาลเตรียมสถานที่พัก เตรียมพร้อมแล้วก็ล่าสุดพระเจ้าอยู่หัวก็โปรดเกล้า เครื่องช่วยหายใจมาอีกหนึ่งร้อยชุดนะครับถามว่ามีการเตรียมพร้อม ในการที่จะ หาเครื่อง ตรวจโรคนี้นานหรือยังนานแล้วตั้งแต่เริ่มต้นที่ผ่านมานะครับในช่วงโครงการจำได้ไหมฮะที่มีการอุ่นไอรักในช่วงหน้าหนาวเนี่ยพระองค์ก็จัดโครงการนี้ขึ้นมาพอได้เงินมาปุ๊บทั้งหมดในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ก็นำไปช่วยเหลือโรงพยาบาลทั่วประเทศทั้งหมดเลยนะครับรัฐบาลก็ทูลเกล้าให้พระองค์ว่าให้เอาเงินส่วนนี้ ไปทำการช่วยเหลือประชาชนทั้งหมด ไปช่วยหนึ่งระลอกนึงแล้วนะครับอันนี้เป็นระลอกต่อมานะครับสถานการณ์ตอนนี้รัฐบาลพลเอกประยุทธ์สามารถควบคุมสถานการณ์ได้หรือยัง ผมเรียนตรงๆว่าสามารถควบคุมสถานการณ์ได้แล้ว นะครับแต่สถานการณ์มันยังคงจะยกระดับตามผู้ป่วยเนี่ยมาตามลำดับนั่นหมายความว่ามันจะต้องมี ภาคปฏิบัติการก่อนหลังนะโดยมีระยะสั้นระยะกลางและระยะยาวในการสั่งการมันต้องใช้เวลาในการสั่งการค่อยๆสั่งการไปช้าๆช้าๆตามสเต็ปเวลาเพราะทำไมไม่สั่งปิดประเทศเหมือนประเทศอื่นทันทีเลยความเสียหายจะมีมูลค่าสูง นะครับในสหรัฐอเมริกาใช้เงินจำนวนหนึ่งแสนล้านดอลลาร์สหรัฐ สาม สามร้อยสามสิบล้านล้านบาท เรามีไหมอ่ะ เราไม่มีอ่ะ ในจีนใช้เงินจำนวน ห้าพัน ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ เอาสามสิบสองคูณเข้าไป เรามีไหม เราไม่มี นั่นหมายความว่าเราต้องปรับระดับ ให้เกิดความเสียหายน้อยที่สุด นะครับและก็รัฐบาลกำลังจะออกมาตรการเยียวยาประชาชนที่ต้องได้รับผลกระทบจากการหยุดงาน นะครับโดยเอาเงินงบประมาณที่มีอยู่ที่บอกจะแจกหนึ่งแสนล้านคราวนี้ก็เอาจะมาช่วยเหลือประชาชนในยามวิกฤต นี่คือสิ่งที่รัฐบาลทำไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นหน้าที่อย่าพูดภาษาชาวบ้านไม่ได้เป็นหน้าที่ของประมุขของรัฐในระบอบการปกครองในระบอบราชาธิปไตยนะครับแต่ถ้าในประเทศที่ปกครองโดยระบอบเดโมแครซีเป็นหน้าที่ของประธานาธิบดีที่จะตัดสินใจ การปกครองของประเทศไทยแตกต่างกัน ขณะเดียวกันการปกครองของไทยกับการปกครองของสหรัฐอเมริกาพอมันแตกต่างกันแล้วถ้าไปเทียบในการปกครองในระบอบคอมมิวนิสต์ คอมมิวนิสต์คนตัดสินใจในระยะแรก เขามอบให้ผู้ว่าการมณฑลเนี่ย ผู้ว่าการมณฑลจะเป็นผู้ตัดสินใจในระบอบการปกครองที่เรียกว่าคอมมิวนิสต์นะครับแต่ประมุขของรัฐจะตัดสินใจโดยตรง การปกครองของไทยมันมีปัญหาตั้งแต่อดีตหลังจาก ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ที่พันเอกพระยาพหลพลพยุหเสนาศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ปรีดีพนมยงค์เอาหลักการปกครองของฝรั่ง นะครับ ทั้งฝรั่งเศสและอังกฤษมาปกครองในประเทศไทยเป็นการปกครองแบบผสมผสานไม่เหมาะกับพฤติกรรมประเพณีสีผิวชาติพันธุ์และศาสนาของประเทศไทย จึงส่งผลทำให้เกิดเหตุการณ์ปรากฏการณ์อย่างนี้การสั่งการในรูปแบบของพระมหากษัตริย์จึงไม่ง่าย สนพระองค์สนใจรับทราบติดตามมาโดยตลอดแต่ อำนาจไม่มีในรัฐธรรมนูญ อำนาจมีเฉพาะส่วนที่สูงกว่าต่ำลงมาระดับกลางระดับกลางเป็นหน้าที่ของรัฐบาลระดับล่างเป็นหน้าที่ของกระทรวงทบวงกรมแล้วก็เป็นองค์การบริหารส่วนท้องถิ่น พระมหากษัตริย์มีอำนาจตามรัฐธรรมนูญนะก็อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญในการปกครองรูปแบบนี้นี่คือหลักที่ปรีดีวางมาซึ่งผมบอกมาตลอดว่าหลักมันผิด นะครับการใช้พระราชอำนาจอื่นใด เป็นพระราชวินิจฉัยถ้ารัฐบาลไม่ไหว นะครับอันไหน กษัตริย์ช่วยได้ก็ช่วย นะฮะอันไหนช่วยไม่ได้ก็ต้องขอรัฐบาลช่วยเพราะมันเป็นอำนาจของรัฐบาลไม่ใช่เป็นอำนาจของพระมหากษัตริย์นะมันมีข้อจำกัดเชิงการปกครอง นะครับใครไม่รู้ควรจะรู้นะ เพราะสิ่งเหล่านี้คือพื้นฐานการปกครองในรูปแบบของไทยไม่เหมือนสหรัฐอเมริกาสุนัยจุลพงษ์หลบหนีไปอยู่สหรัฐอเมริกาอยู่ดีกินสบาย ใช้หลักคิดการปกครองอยากให้ไทยเหมือนสหรัฐอเมริกา นะครับก็พยายามพูดทุกอย่างว่าประเทศไทยต้องเป็นประชาธิปไตยประชาธิปไตยฟังไว้เลยนะฮะประเทศไทยปกครองในระบอบราชาธิปไตยไม่ใช่ประชาธิปไตยเขาอยากจะให้ประเทศไทย เป็นเหมือนกับประธานาธิบดีนั่นหมายความว่าต้องมีพฤติกรรมประเพณีสีผิวชาติพันธุ์เหมือนกับ คนไทยต้องเหมือนกับอเมริกาเหมือนหรือเปล่า คนไทยตื่นมาต้องหัวแดงนะทุกคนต้องหัวแดงทุกคนต้องผิวขาว แล้วก็ต้องมีนิโกรผิวดำนะ ประเพณีไม่เหมือนกันแล้วพฤติกรรมไม่เหมือนกันแล้ว นะฮะของเขาแก้ผ้าตากแดดได้สบายประเทศไทยไม่ทำเนี่ยโดนจับ ของเขานับถือศาสนาคริสต์เรานับถือศาสนาพุทธ นี่เฉพาะพฤติกรรมประเพณีสีผิวชาติพันธุ์และศาสนานะ มันไม่เหมือนกันในหลักห้าประการที่ผมเรียนไว้เพราะไม่เหมือนกัน จะให้ไปเหมือนสหรัฐอเมริกามันเป็นไปไม่ได้และถ้าจะให้สหรัฐอเมริกาไปเหมือนกับการบริหารจัดการในจีนก็เป็นไปไม่ได้ สหรัฐอเมริกาก็กล่าวหาจีนว่าเป็นเผด็จการ เห็นไหมฮะถ้าเข้าใจหลักการปกครองแต่ละประเทศเราจะรู้ทันทีว่าแตกต่างกันนี่คือสาเหตุว่ามีพระมหากษัตริย์ไว้ทำไม ก็มีไว้ปกเกล้าไม่ปกครองจะเข้ามาแก้ไขในยามวิกฤตเท่านั้นเพราะเป็นอะไรพระราชอำนาจในไหนในรัฐธรรมนูญ และล่าสุดเขียนไว้ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มีพระอำนาจอยู่แค่นั้นนะ นะฮะท่านผู้ชมไปดูกฎหมายลูกอื่นๆจะแทบไม่มีเขียนดีเทลเรื่องของพระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์แต่ส่วนใหญ่เป็นอำนาจของนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีเท่านั้น เนี่ยถ้าจะเราเราเข้าใจหลักการปกครอง นะครับผมต้องเรียนว่า เรื่องของมีพระมหากษัตริย์ไว้ทำไมคนที่ตั้งแฮชแท็กนี้คำถามก็คือเขาไม่เข้าใจหลักการปกครองพอเขาไม่เข้าใจหลักการปกครองก็เลยมองเรื่องการปกครองไทยจะต้องไปเหมือนสหรัฐอเมริกาไทยจะต้องไปเหมือนจีนทั้งที่ว่าไม่มีประเทศไหนในโลกนี้ แม้จะมีชื่อการปกครองที่เหมือนกันแต่ไม่มีการปกครองที่แตกต่างกันเพราะต่างกันที่พฤติกรรมประเพณีสีผิวชาติพันธุ์และศาสนานั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ตอนนี้รู้แล้วใช่ไหมคะว่ามีกษัตริย์ไว้ทำไม น้องกะเพราก็อยากจะฝากให้ทุกท่านรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ให้รวมเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันอย่าแตกความสามัคคี เพราะทุกวันนี้มีการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายไม่มีใครทำร้ายเรา นอกจากเราทำร้ายกันเอง ส่วนวันนี้น้องกะเพราต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ